ทุกคนวันนี้น้องอีนะคะจะมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะคะ น้องกิมอีนะคะจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การไปจังหวัดน่านแล้วไปแข่งศิลปะหัตถกรรมให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนนั้นน้องกิมอีนะคะเป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วก็ไปแข่ง ร้องเพลงคุณธรรมนะคะ ถ้าทุกคนจำไม่ได้ให้ย้อนไปดูในช่องเออช่องของเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เลื่อนๆไปดูอาจจะเจอก็ได้เก้าอี้ออกดีกว่าทุกคน ไม่มีที่นั่งนั่งบนชักโครกไปก่อนแล้วกันนะคะ เอ็ดเฮ้ยอาบน้ำดีกว่า แล้วคือตอนที่เป็นตัวแทนโรงเรียนนะคะ น้องกิมอีเนี่ยก็ได้ไปแข่งกับโรงเรียนอื่นๆจนชนะได้อันดับหนึ่งแล้วก็ได้กิตติบัตรนะคะ แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนมากๆ น้องกิมอีนะคะก็เลย ได้ไปแข่งเป็นระดับชาติ ไม่ต้องไปสตูลนะคะ เพราะว่าเราก็แข่งกันในจังหวัดนั่นแหละ แต่เขาเขียนว่าระดับชาติเพราะว่าตอนนั้นน้องอีอยู่ป สาม อยู่นะคะ เลยยังไปสตูลไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นทางผอ.นะคะ บอกว่าน้องป หนึ่ง ถึงป สาม ไม่สามารถไปได้เพราะยังอายุ น้อยอยู่นะคะ ยังไม่ถึงปปลาย แล้วตอนนั้นน่ะ เราก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆ ซ้อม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 นะคะ แล้วก็เราก็ต้องนั่งรถบัสไปจังหวัดน่าน คือเขาก็บอกว่าผู้ปกครองก็ไปด้วยได้นะ แต่ว่าหมี่เกี๊ยวติดไปแข่งกอล์ฟนะคะ เลยให้เออพ่อจ๋าที่หรือคุณอาของน้องอีเองนะคะ ไปด้วย แล้วน้องอีไปแข่งนะคะ ก็แข่งคือ น้องอีนะคะจะนอนกับคุณครูและเพื่อนๆหนึ่งคืนที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ แล้ว เราก็นอนหนึ่งคืนก็กินอาหารเช้าปกติ แล้วเราต้องเก็บข้าวของเองนะคะ แล้วตอนนั้นคือขาไปน้องเก้มอีร้องไห้ เพราะว่าน้องเก้มอีกลัวไม่ชนะนะคะ เพราะว่าขาไปที่คุณพ่อกำลังไปส่งนะคะ คือตอนตีห้าสิบนาที เพราะคุณครูนัด น้องเก้มอีร้องไห้นะคะ เพราะว่า น้องเก้มอีไอแล้วกลัวจะร้องเพลงไม่ได้ ร้องเพลงแล้วสมมุติเกิดแบบไอขึ้นมาน่าจะแพ้ น้องกิมอีเลยร้องไห้ แต่บอกพ่อไม่ทันว่าหนูไม่อยากไป เพราะว่านึกว่าแบบคุณพ่อจะได้ไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แต่ตอนขาไปตอนนั่งรถบัสอะคุณพ่อบอกว่าตอนไปอะแค่สามชั่วโมงเอง ที่ไหนได้ แวะปั๊มน้ำมันเยอะมากทุกคน จนแบบ สามชั่วโมงไหน โอเคลูกจะออกจะอ่าน แล้วน้องกิมอีตอนนั้นซ้อมอะแล้วมีครั้งหนึ่งคุณครูแบบ คุณครูก็บอกให้ซ้อมไปก่อน แล้วทุกคนก็ถักเปียเปียเก็บอะไรกันไปไม่รู้ เอาเสื้อตัวไหนดีทุกคน แล้วเราก็แข่งใช่ไหม แล้วกรรมการคือมองหน้าแบบมองหน้ามาก แล้วจำคลิปนั้นได้ไหมที่น้องเกมอีเนี่ย ไปเดินถนนคนเมืองที่จังหวัดน่านแล้วจู่ๆพ่อก็โทรมาจากเชียงใหม่ พ่อบอกว่าเกมอีหนูได้ที่หนึ่งนะลูก ตอนแรกก็นึกว่าจะโทรมาบ่นอะไรสักอย่างที่ไหนได้ มาบอกว่าได้ที่หนึ่ง Congratulations มาก Have a nice day นะคะทุกคน